ฮัลโหลครับ วันที่เรารอคอยมาถึงแล้ว วันนี้มันมาถึงแล้วทุกท่านเดี๋ยวนะ ตื่นเต้น นอนแทบไม่หลับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีคุณสกินเลนนะครับ ได้ยินไมค์ชัดไหมเอ่ยไมค์ชัดไหม <coughs> เคลียร์งานเพื่อ DLC นี้โดยเฉพาะ พร้อมลุยพร้อมหัวร้อนพร้อมทุบโต๊ะ โต๊ะพร้อมจอยพร้อมปลาไม่พร้อมปลาหรอก แพง <coughs> ไปหน้า gaming กันดีกว่า Let's go โอ้มันโชว์ frame rate ด้านบนด้วยเหรอวะ ไม่อยากให้มันโชว์เลย โอ้ ได้ Ring of Miquella หรือเพราะว่าผม pre-order เหรอ pre-purchase เหรอ อ๋อ ไหน กดใช้ยังไง เอา Ring of Miquella มา Ring นี่ไง จอไม่เต็ม อ๋อ อยากได้จอเต็มใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวผมเอาเต็มจอให้ ไปหน้า gaming กันดีกว่าทุกท่าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Elden Ring Capture on ใช่ไหม Capture is on แต่ไม่เต็มจอ Fit to screen เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ พร้อม gaming วันก่อนเราโหลด Dark Souls 3กลับมาเล่นหน่อย น้องคนนี้ชายแล้ว ตกลงมาตาย ลบเกมทิ้งเลยเหรอ โอ้โห เล็กน้อยเรื่องเล็กน้อย การตายเพราะ gravity เป็นเรื่องปกติ มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้กับ ผมว่าผมตายจากการตกเหวเยอะกว่าโดนมอนฆ่านะ ถ้าเล่นเกมพวกนี้แนวแบบเล่นรอบ2รอบ3อะ มา มันน่าจะขึ้น DLC ผ่านม็อกนะ ไปดูกันดีกว่าว่าขึ้น DLC ผ่านอันนี้จริงไหม ใคร เล่นหรือดูมารบกวนอย่า spoil นะงด spoil ไปเลย ใช่ไหมใช่ไหม คือบิวที่ผมเล่นมาเนี่ย มันคือบิวเดียวกันที่ผมสตรีมมิ่งเมื่อครึ่งปีก่อนมั้ง แต่ความสวยตัวละครอะไรอะแต่ว่าประเด็นคือบิวที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นบิวสายแบบดาบไฟ แต่ไอ้บอสใน DLC อะบอสหลักมันดันเป็นบอสที่มันใช้ไฟซะนี่ผมต้องเปลี่ยนบิวระหว่างทางแน่ๆนายคือใครอ๋อตัวละครที่อยู่ใน concept art นี่ว่า ทำรีวิวไหมครับ ไม่แน่ใจผมเขียนรีวิวได้แต่ทำคลิปไหมอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเลยอะแต่มีเวลา stream อยู่นะแต่ตัดคลิปนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ดูก่อนว่าอาจจะเขียนเป็น article หรือเปล่าหรือว่า ถ้าทำคลิปน่าจะเป็นการพูดเฉยๆอะผมไม่มีเวลาตัดคลิปแบบคุณภาพแน่นๆเราอะช่วงเนี้ย
Ah, were you guided here by kindly Miquella? I am Leda.
เรดาร์
And like you, I was guided by faith along his honorable path.
อ่ะฮะ
Touch the withered arm, and you too will be transported
แตะแขนใช่ไหมได้ เลย
to the realm of shadow where Miquella the Kind now dwells. My compatriots are there already. Like us, they have heard kindly Miquella's call. If you can find them, they are certain to lend you aid.
โอเค คือ DLC Dark Souls 1 แล้วก็โดนแขนดูดเข้าไปเหมือนกัน ดูซิเข้าไปด้วยยังไง Touch the Wither Arm ยังรอพระ15อยู่ โอ้โห ผมอยากทำมากเลยนะคืออย่างงี้ ถ้ามีตังจ้างตัดแต่ผมจ้างคนตัดไปนานละ ไปดูกัน อ๋อจะมาอย่างนี้เลยเหรอ ยังว่าจะมี cutscene เล่นภาษาอังกฤษครับผมเล่นภาษาไทยแล้ว ผมงงชื่อ item อ่ะ คือชื่อ item ภาษาไทยมัน งงๆอ่ะ ถือว่าใช้จากให้ผมเล่นเป็นภาษาไทย อยากให้เล่นเป็นอังกฤษหรือไทย คือปกติผมเล่นเป็นอังกฤษอยู่แล้วนะ เสียงเคี้ยวถั่วดังไหมเนี่ย <laughs> เรื่องการจัดซีนนี่ไม่มีใคร อะไรนะ ไม่มีใครทัดเทียม FromSoftware จริงๆ The Scenery มัน สุดยอดมาก Graveside Pain ถ้าไงก็ไม่เข้าใจในเรื่องอยู่ดี ถูกต้องครับผม ไม่ว่าคุณจะเล่นแปลไทยหรือแปลอิง คุณก็ต้องไปดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องอยู่ดีนั่นแหละ ไป อ๋อ เราต้องไปเปิดแมปก่อน ไป ผมจะไลฟ์มาราธอนวันนี้ คืนนี้ แล้วก็เสาร์อาทิตย์รวดเลย 3 วัน ไม่รู้ว่าจะเล่นจบไหวไหม ไปเปิดแมปก่อนแล้วกัน โอ้เห็นตัวไฟแล้ว โห สุดยอดซีนสวยมาก เสียงอะไรวะ ว่าไงฮะ ว่าไงเฮีย โอ้ย เฮ้ย สุดว่ะ โอ้ เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้ย มา เจอท่านี้หน่อยแล้วไง โอ้ ไม่ทัน โดนล็อกคอ ไม่ทันอุ้ย ที่นี่เก่งอยู่เนี่ยโอ้ ตัวแรกโดนโดนโดนโอ้โดนโอ้โหโดนเล็บน้องด้วยตัวเฮียนี่เก่งสัตว์ โอ้ อุ้ยอุ้ยจะตายห่าไอ้ที่นี่มันบอลจริงเลยเนี่ย โอ้ ตัวรับน้องมา ไอสัตว์ โอ้ ไอสัตว์จะไม่ตาย ล่าเจอปุ๊บ ตัวเท่าไหร่เนี่ย1,500เก่งอย่างกับตัวราคาหลักหมื่นไอ้เหี้ยโอ้โหกูเป็นกลับไปนั่งเกรสใหม่เลย เกรสกูอยู่ไหนนะ อ๋อ โห ตัวราคา1,500เก่งอย่างกับหลักหมื่น นี่มันรับน้องโหดอยู่แล้วเนี่ย ระวังตัวให้ดี DLC ค่ายนี้โหดใช่ใช่ DLC โหดยิงเสมอถ้าใครเป็นแฟน FromSoftware น่าจะชินอยู่แล้วล่ะ Dark Souls 1บอสที่ยากสุดใน Dark Souls 1ก็คือมานัท กับอาโทเลียสสำหรับผมนะ แล้วก็คารามิสยากหมดเลยทั้งสามตัวเนี้ย Dark Souls 3ก็ยากไอ้ Ringed City อ่ะ Bloodborne นี่ไม่ต้องพูดถึง นั่นมันตัวอีเลงอะไรวะเนี่ย ไปเปิด map ก่อนแล้วกัน ทางนี้โอเค มันเหมือนภาพประกอบนิยายเนาะทำอลังการงานสร้างสุดๆไหนว่า map อะ อ๋อนี่ไง